ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่นาแปลงนี้คุณผู้ชมหน้าของเขาเนี่ยกว้างมากคุณผู้ชม ตั้งแต่แบบอ่ะตั้งแต่ตรงนี้เลย มุมนู้นเลยมีเขียวๆเนี่ยอ่ะมุมที่นามุมตรงนี้นะนะห่างจากที่ผมยืนประมาณสักห้าสิบเมตรนะแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยแถวต้นกล้วยอ่ะแถวแนวต้นกล้วยคุณเห็นไหมไกลๆอะนะสิบไร่แล้วก็ท้ายเนี่ยลึกไปถึงนู่นเลยต้นไม้นะนู่นต้นไม้น่ะชายต้นไม้อ่ะเขียวๆที่มันสูงๆขึ้นมาเนี่ยนี่แหละคือเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าระยะยาวที่ดินมันเพิ่มมูลค่าไวกว่าเงินเฟ้อแน่นอนนะหรือสองคุณจะแบ่งแปลงย่อยคุณจะเป็นนักลงทุนเองแบ่งแปลงย่อยเลยอยากจะทำอสังหาอยากจะรู้ว่าแบ่งแปลงย่อยทำยังไงผมขายเก่งอยู่แล้วที่แถวนี้ผมถนัดหรือผมมีนายหน้าอยู่อยากลงทุนแบ่งแปลงย่อยทำไปเลย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
อ่าวันนี้นะครับ ผมพามาที่นานะครับไม่ได้พามาบ้านร้างต้องบอกว่าที่นาแปลงนี้นะครับเป็นที่นาที่ผมประมูลได้จากกรมบังคับคดีนะครับเป็นที่นาแถวแถวบางเลนเป็นเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับที่นาแปลงนี้ต้องบอกว่าเราจะมาขายของแต่ไม่ได้ขายอย่างเดียวจะมาให้ความรู้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าที่นาแปลงนี้คุณผู้ชมหน้าของเขาเนี่ยกว้างมากคุณผู้ชมตั้งแต่แบบอ่ะตั้งแต่ตรงนี้เลยมุมนู้นเลยมีเขียวๆเนี่ยอ่ะมุมที่นามุมตรงนี้นะนะห่างจากที่ผมยืนประมาณสักห้าสิบเมตรนะแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยแถวต้นกล้วยอ่ะแถวแนวต้นกล้วยคุณเห็นไหมไกลๆอะนะสิบไร่แล้วก็ท้ายเนี่ยลึกไปถึงนู่นเลยต้นไม้นะนู่นต้นไม้น่ะชายต้นไม้อ่ะเขียวๆที่มันสูงๆขึ้นมาเนี่ยนี่แหละคือเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับเป็นที่นาเขียวชอุ่มนะแล้วก็ต้องบอกว่าดินดีน้ำดีอ่ารู้ได้ไงว่าดินดีดินดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยปลูกนาตลอดปีปีหนึ่งอาจจะปลูกได้ประมาณสักสองรอบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็คือเขาไม่ต้องรอฤดูกาลเพราะว่าเขามีนี่เลยคลองชลประทานอ่า เนี่ยตอนนี้ฤดูต้องบอกว่าเป็นฤดูหนาวนะประมาณเดือนสิ้นเดือนมกราแล้วใกล้จะหมดเดือนแล้วกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่ว่าน้ำของเขาเนี่ยนะฮะขนาดฤดูแล้งนะน้ำยังเต็มอยู่เลย คุณผู้ชมเห็นไหมน้ำเต็มเลยนะครับ ในการที่ เรา present แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเหมาะกับการทำเกษตรอย่างมากนะครับ เกษตรที่ว่าก็คือที่นานี่แหละ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่อยากทำที่นา อยากจะเปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่น อยากจะปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่น ถามว่าปลูกได้ไหมได้ แต่คุณอาจจะต้องลงทุนเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการเอาแมคโครมาขุดนะครับ เป็นร่องสวนเป็นร่องอะไร น้ำไม่ขาดสายอย่างแน่นอนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เห็นไหมมีคลองชลประทานติดหน้าที่เลยนะครับ แล้วก็ที่ดินเนี่ยติดถนนสองฝั่งนะครับ ฝั่งแรกก็คือฝั่งถนนคอนกรีตนี่ที่รถผมจอดคุณผู้ชม นะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นถนนหลักเป็นถนนคอนกรีตหลักเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เอ่อเราจะต้องทำการเอาท่อเนี่ยมาวางเป็นท่อใหญ่ๆ แล้วก็ทำการถมดิน คือตรงนี้ไม่ต้องทำสะพานก็ได้ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยขับรถออกไปเนี่ยนะฮะขับรถเลยไปประมาณสักสอง สองร้อยเมตร หรือร้อยเมตรเนี่ยล่าสุดใกล้ๆตรงเนี้ยนะฮะเราเจออ่า เขาเรียกว่าบ้านหลังหนึ่งเขาก็ทำการถมดินแล้วก็ฝังท่อไว้ใต้ใต้พื้นเป็นท่อใหญ่ๆเป็นท่อซีเมนต์นะฮะซึ่งทำเป็นทางเข้ามาได้ คุณจะวางตรงไหนก็สามารถเข้ามาได้หมด อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งที่ที่ติด ส่วนที่ที่สองนี่เลยติดกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะของเอ่อบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งจะมีถนนอยู่บริเวณหน้าบ้าน แต่ฝั่งเนี้ยเป็นคล้ายๆกับที่จับจองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือติดฝั่งที่ผมพูดตอนแรกดีกว่านะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้คุณผู้ชมเหมาะกับการทำการเกษตร เพราะว่ามีน้ำตลอด แดดนี่คือดีมากไม่ต้องห่วง ดินนี่ก็ถือว่าโอเคแหละนะฮะ น้ำก็มีครบ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะแนะนำก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเขามีการถมดิน แล้วก็แบ่งแปลงย่อยขายนะ การถมดินเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าคุณแบ่งแปลงย่อยเลย ตีบล็อกทำถนนนะฮะ แล้วก็อาจจะเอาเชือกมาขึง อาจจะเอารั้วคาร์บอยมาลงอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งทำเลเนี้ยถ้าคุณแบ่งแปลงย่อยนะครับ คุณสามารถทำราคาได้ต่อตารางวาเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ และอีกอย่างนึงก็คือถ้าหน้าที่ดินกว้างแบบเนี้ยมันก็แบ่งซอยง่ายนะครับ แล้วเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะ เป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยม curve ๆมาเนี่ยนะครับ อาจจะโค้งบางช่วงนะครับ แบ่งแปลงได้หลายแปลง แล้วก็ถ้าแบบอยากซื้อแล้วไม่รู้จะแบ่งยังไง เดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำว่าวิธีการแบ่งทำถนนเท่าไหร่นะครับ หน้ากว้างที่ดินในแปลงเท่าไหร่ เพื่อที่จะขายออกง่าย แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสนใจมาซื้อ เดี๋ยวนี้นะฮะเขามีแม้กระทั่งว่าแบ่งแปลงขายยังไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ ผ่อนตรงกับเจ้าของนะ คือผ่อนตรงกับเจ้าของคือยังไง หมายถึงว่าถ้าคนซื้อสนใจ อ้าว จ่ายเงินไป ผ่อนตรง ผ่อนหมด แล้วเดี๋ยวโอนโฉนดให้ ถ้าแบบเนี้ย ผู้ซื้อนะครับ นิยมทำการผู้ซื้อที่แบบเครดิตไม่ดี ผู้ซื้อที่แบบอยากได้ที่ดิน อยากมาปลูกบ้านกว้างๆแบบเนี้ยนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คุ้มกว่าการไปเช่าอยู่ และอีกอย่างนึงคือได้บรรยากาศทุ่งนาแบบนี้ ได้สเปซแบบนี้ เห็นไหม โปร่งโล่งเลยนะฮะ แล้วต้องบอกว่าไฟฟ้าเข้าแล้วด้วยนะ นะ ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตมีนะครับ เพราะว่าตรงข้ามของผมตรงนี้ เขาขายของชำ อ่า นี่ก็มีร้านของชำ มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่ง มีร้านของชำ ของเบตเตอร์เลตตรงนี้มีหมดนะฮะ อบต.นี่คือเข้ามาดูแลอย่างดีเลย นี่เห็นไหม นี่ถังขยะ เรียงกันเลยสีฟ้า เสาไฟฟ้า ครบสูบนะฮะเน็ตมีน้ำมี แต่น้ำเนี่ยไม่แน่ใจว่าประปาหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่ประปาก็อาจจะเป็นน้ำของอบตแต่ปัจจุบันต่อให้น้ำอบตน้ำบาดาล น้ำขึ้นมาเสร็จคุณเข้าตัวกรองนะครับเซตกรองบาดาลเนี่ยประมาณสักหมื่นสองหมื่นเดี๋ยวนี้ไม่แพงใช้กันทั้งนี่ใช้กันทั้งโครงการเลย สามารถทำได้นะครับหรือคุณจะกรองเดี่ยวใส่บ้านตัวเองปัจจุบันก็ไม่แพงหลักพันนะครับเครื่องกรองน้ำถูกมากเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เราไปไกลแล้วก็อย่างคือขายในออนไลน์อ่ะโหถูกเยอะแยะ การแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้คุณผู้ชมเป็นเป็นเขาเรียกเป็นปัญหาพื้นฐานเป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องมีน้ำไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต ถ้าสามอย่างนี้ครบนะอยู่ที่ไหนก็ได้ทำธุรกิจอะไรก็ได้ ยิ่งปัจจุบันนะบรรยากาศแบบนี้หายากแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย อยู่ที่บางเลนคุณผู้ชม บางเลนนี่คือไม่ใช่บาเลนนะฮะบางเลนนี่ก็คืออยู่ในจังหวัดนครปฐมซึ่งบางเลนเนี่ยจะใกล้ๆกับศาลายาเลยก็คือ ตะเข็บชายแดนคือติดต่อกันนะฮะและตรงนี้เนี่ยอยู่แบบเยื้องๆกับสนามกอล์ฟไดนาสตี้ของบางเลนอ่ะอยู่ไม่ไกลกันมากนะบรรยากาศแบบนี้เราขายอยู่ที่สิบไร่ก็คือยกแปลงเลยใครที่แบบสนใจจะลงทุนระยะยาว แบบอ่ะซื้อไปเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรเรามีค่าตอบแทนให้ก็คือมีคนทำนาให้อยู่แล้วก็กินค่าเช่าไปภาษีที่ดินถ้าไม่ปล่อยไปรกร้างก็จะได้เป็นภาษีการเกษตรให้ผู้เช่าเขาไปจ่ายภาษีเองคือคุณรับค่าเช่าอย่างเดียวคุณไม่ต้องสนใจว่ามันจะรกร้างมันจะโดนเก็บภาษีเพิ่มจะต้องมาถมดินปลูกกล้วยหรือเปล่าจะกล้วยจะข้าวก็เกษตรเหมือนกันนะฮะดังนั้นรวมให้หมดแล้วนะฮะ ถ้าคุณจะซื้อลงทุนก็ได้ค่าเช่ารู้สึกว่าเป็นปีนะปีละประมาณ สองหมื่น บาทก็คือ standard ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น แน่นอนก็คือเอาง่ายไร่ละ สองพัน นะฮะแต่ถ้าไกลกว่านี้ไปอีกสมมติเรายกตัวอย่างไกลกว่านี้ไปอีกหน่อยนะอาจจะได้ไร่ละ พันห้าร้อย พันหนึ่ง อันนี้ใครเคยปล่อยเช่าที่นาคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้ที่ผมพูดมาก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะลงทุนซื้อปล่อยเช่าทำการเกษตรก็อาจจะได้ผลตอบแทนน้อยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าระยะยาวที่ดินมันเพิ่มมูลค่าไวกว่าเงินเฟ้อแน่นอนนะหรือสองคุณจะแบ่งแปลงย่อยคุณจะเป็นนักลงทุนเองแบ่งแปลงย่อยเลยอยากจะทำอสังหาอยากจะรู้ว่าแบ่งแปลงย่อยทำยังไงผมขายเก่งอยู่แล้วที่แถวนี้ผมถนัดหรือผมมีนายหน้าอยู่อยากลงทุนแบ่งแปลงย่อยทำไปเลยถามว่าทำไมคุณโบ๊ทไม่ทำคุณโบ๊ทเคยทำแล้วนะฮะแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่ความถนัดคุณโบ๊ทก็ถนัดแต่คุณโบ๊ทรู้สึกว่าเราเนี่ยนะฮะมีพอมีกำลังเราก็ไปจับอันอื่นนะฮะใครที่กำลังเริ่มแปลงนี้เหมาะมากๆนะครับราคาขายเท่าไหร่สามารถแอดไลน์สอบถามได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งไลน์สำหรับขายที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ใครที่นะครับอยากต่อเติมบ้านนะครับก็ยังรับต่อเติมอยู่นะครับสนับสนุนโดยสอแสงทองการช่างคุณผู้ชมติดต่อกันได้รีโนเวทบ้านต่อเติมบ้านทำหลังคาหรือแม้กระทั่งถมดินอย่างเงี้ยก็รับแต่รับเฉพาะจังหวัดนครปฐมและก็แถวพุทธมณฑลและกันเลยกว่านี้ผมแนะนำว่าให้คุณไปติดต่อพวกอาเขตท้องที่อบตท้องที่คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับไม่ต้องมาผ่านผมเลยแต่ถ้าแถวเนี้ยเรายินดีให้บริการนะครับเพราะว่าเรามี connection กับอ่าพวกกันอยู่ที่รับถมดินที่จะต้องอ่าวิ่งผ่านเส้นไหนเส้นไหนซึ่งรถเราไม่ได้โหลดน้ำหนักนะครับอ่าใครเคยดูข่าวไหมรถบรรทุกโหลดน้ำหนักอันนี้อันตรายเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆประมาณนี้ที่ดินแปลงนี้สิบไร่นะครับก็วันนี้มาขายของด้วยแล้วก็ มาให้ความรู้ด้วยอ่ะไม่รู้ว่าได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะ เรื่องของการแบ่งแปลงนะการแบ่งแปลงตรงนี้น้ำไฟอินเทอร์เน็ตครบแบ่งแปลงขายได้แน่นอน ถ้าจะลงทุนปล่อยเช่านะฮะลงทุนแล้วได้ค่าเช่าประมาณ สองหมื่น อยากรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ แอดไลน์สอบถามกันได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะภาษีที่ว่าเราจะทำการเสียภาษียังไงให้ถูกต้องปัจจุบันนี้คือถ้าไม่ได้ทำกินในทำที่ดินของเราปล่อยรกร้างภาษีแพงมากนะครับคลิปหน้าจะอธิบายให้ฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ